อะไรอ่ะ มิงกะลาบา What it is? Yeah, okay. อ่ามาดูหน่อยดาวมาดูหน่อย เฮ้ย กล้วยหรือเปล่า
อ๋อกล้วย มิงกะลาบา
มิงกะลาบา What it is? โอ้ how much?
กล้วย
How much? โอเคเอาดาวดาวมา
อัน วางก่อนวาง
วางก่อนวางก่อน
โอ้
โอ้
กล้วยกล้วย
มันคืออะไรอ่ะน่าจะอ๋อกล้วย อ๋อ เฮ้ย มาลองกินดู มาลองกินดู How much? How much? ดาวเดี๋ยวให้เขากดให้หน่อย
กดให้หน่อย
อ่า how much for one? How much? <laughs> ให้เขากดให้ให้กด
กดเลขกดเลขกด จิ้มจิ้มจิ้ม
How much? จิ้ม
จิ้มเลขนี่นี่กดอันนึง
อ่า
อันนึงวันพัน
เดี๋ยวนะให้เขากด อ๋อ เท่าไหร่ for for one อ๋อ
หนึ่งพัน
หนึ่งโอเค โอเค
หนึ่งพันใช่ไหม
<laughs> เอามาลองเอามาลอง
โอเค
<laughs> มาลองดู มาลองดู
โอเค
อันนี้คือน่าจะเป็นขนมกล้วยอะไรสักอย่างเนี่ยแต่น่ากินมากเลยอุ้ยหอมเนาะเฮ้ยกล้วยเชื่อมดาว
กล้วยอะไรสักอย่าง อืม เหรอ
หอมมาก หอมมาก หอมมาก
หนึ่งพัน
นี่นี่นี่แม่ค้าก็ใส่ถุงมืออย่างนี้ อ๋อ แล้วก็มีเป็นข้าวเหนียวมูน
นี่เหรอ
โอเค
โอเคหนึ่งพัน
อ่า
เออ
เดี๋ยวเรามาลองกินดูนะครับ
น่าจะเป็นกล้วยแหละ
เออ
มาดูว่าเขาจะทำยังไงอ๋อมีข้าวเหนียวด้วย
นี่ โอ้
หุยข้าวเหนียวน่าจะใส่กะทิอ่ะ
ใช่
ของหวานแน่เลย
โอ้ นี่
เออเจสตินมาแด
เจสตินบาเด
เออ
เดี๋ยวมาลองกินดู เมียนมา what is เมียนมา
อ่าเขาเขาฟังไม่ออกลุง
เออ เดี๋ยวมาลองกินตรงนี้เลยเอออ่า
ถ่ายรูปให้หน่อย นี่ชีสชีสชีส
อ่า
ส
<laughs>
ชีส
นะ เดี๋ยวนะเรา
ชีส
นี่ one two three one two three เจสตินบาเด
ชีส เจสตินมาแด
<laughs> เดี๋ยวมาลองกินดู
เดี๋ยวลองกิน
นี่อ๋อ นี่ไงเขาจะพับเก็บอย่างนี้ เออ
เขากินแบบนี้เหรอ
มีใครรู้บ้างครับ มีคนเมียนมาดูอยู่ไหม เดี๋ยวคอมเมนต์หน่อยว่ามันคืออะไร
นี่
เนี่ยมาลองกินดู
อืมกล้วยปิ้งกล้วยปิ้ง
กล้วยไหม อ่าเดี๋ยวเรากินกับข้าวเหนียว
เดี๋ยวชิมข้าวเหนียวก่อนข้าวเหนียว
อ่า
ข้าวเหนียวจะมันๆใช่
เป็นข้าวเหนียวมูนแน่เลย เออ
เดี๋ยวลองกินคู่กัน
<laughs> เออ เดี๋ยวเรากินคู่กันนะครับ มา
เขาใส่มะพร้าวด้วยนะ
อ่า เป็นยังไง
มันจะมีความมันของข้าวเหนียวแล้วก็เหมือนแบบกินเขาเรียกอะไรข้าวเหนียว
เออ อ่า
ข้าวเหนียวมะม่วงแต่ว่ามันไม่มีน้ำกะทิหวานราดอะประมาณนั้นอะทุกคน
เออ เออ นี่นี่นี่เขาก็จะเก็บของนี่ <laughs> นี่เห็นไหมเขาจะขายอย่างงี้
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย <laughs> อ๋อนี่ครับเขาจะเดินขายไปเรื่อย
อันนี้หนึ่งพันจาร์ดนะคะ
ๆโอ
นี่เป็นแบบนี้
้ นี่ที่เราซื้อมาเมื่อกี้
มีข้าวเหนียวข้าวเหนียวน่าจะใส่แบบน้ำกะทิมันๆแล้วก็มีมะพร้าว
ใช่ อ่า
อันนี้น่าจะเป็นอ่ากล้วยกล้วยปิ้ง
อ่า
แล้วก็กิน
แล้วก็มีมะพร้าวเป็นยังไงรสชาติ
มันจะมันๆแล้วก็มาบวกกับกล้วยที่มันมีความหวาน
เขาอันนี้เขาไปทอดป่ะเขาเชื่อมหรือเขาทอด
น่าจะทอด
อ๋อ
อืมปกติบ้านเราจะเรียกเป็นกล้วยแขกที่จะใส่แป้งด้วยอันนี้ไม่ใส่
นี่ เออ เออ
เนี่ย
นี่ใครมาลองกินได้นะเมียนมาอยากรู้ว่ามันเรียกอะไรเดี๋ยวคอมเมนต์กันหน่อยนะครับใครรู้
อารมณ์เหมือนกินข้าวต้มข้าวต้มอ่ะแต่มันแต่มันไม่หวานอ่ะ
อ๋อ แต่ก็ไม่ได้เอาไปต้มเออ
ใช่ ให้ลุงลองกินดู
อืม
ฟิลข้าวต้มแต่ไม่ไม่หวานแต่เป็นแบบมันๆค่ะทุกคนอืมเนี่ย
อ่าอ่า เออ อืมเฮ้ยกล้วยอร่อยมาก
อืมเหมือนกินข้าวต้มมัดไหม
เออใช่ใช่ใช่เหมือนไส้ข้าวต้มมัดอันเนี้ย
ใช่
แล้วก็กินกับข้าวเหนียวแล้วก็มะพร้าวอืมไป
อืม ไป